ามที่แบบพีคที่สุด พีคได้หลายแบบว่า อ่ะโอเค พี่กล้าถามหนูเล็กก็กล้าตอบแล้วก็หนูเล็กก็ตั้งใจว่าอยากสิบอกอยู่แล้วเนาะก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิปิดบังอีหยังเนาะสบายดีเนาะมาพบกันอีกแล้วก็สองสาวลาวปากเซหนูเล็กคือกันเนาะมื้อนี้หนูเล็กก็มีหยังพิเศษพิเศษแล้วก็พิเศษเนาะมาฝากทุกคนพี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี หนูเล็ก เอฟ ซี หนูเล็กเนาะมื้อนี้หนูเล็กกับสิมาเฮ็ด Q and A เย้ครบสองหมื่น sub แล้วเนาะทุกคนหนูเล็กก็ได้บอกพี่ๆไว้ตั้งแต่คลิปแรกๆเนาะมื้อนี้พี่ๆจำได้บ่กะโดนแล้วนะตั้งแต่หมื่น sub เนาะว่าตั้งใจว่าถ้าครบสองหมื่น sub หนูเล็กสิมาเฮ็ด Q and A ตอบคำถามแบบเจาะลึกสำหรับหนูเล็กเนาะสำหรับทุกคนที่อยากรู้แบบเกี่ยวกับหนูเล็กเนาะที่ทุกคนอาจสิบ่เคยรู้มาก่อนเนาะกะสงสัยแล้วก็อยากรู้แล้วก็มื้อนี้หนูเล็กก็สิมาเปิดใจเว้าสู่ฟังเนาะโอเคเนาะกะมาเข้าเรื่องกันเลย เริ่มที่เมนแรกกันเลยเนาะกะบางเมนหนูเล็กก็สิอ่านบ่ออกเนาะมันเป็นภาษาอังกฤษจังได๋หนูเล็กก็สิขึ้นแบบข้างๆให้เบิ่งเด้อเนาะมาเริ่มจากอันใดหนูเล็กอันใดก็สิอ่านให้ฟังเนาะมาเริ่มจากเมนแรกเนาะของแอมออยเนาะทำ YouTube คลิปแรกคลิปอะไรพะนะโอเคเนาะ YouTube ของหนูเล็กคลิปแรกก็เป็นคลิปกินตำบักหุ่งเนาะคลิปกินตำบักหุ่งคลิปแรกๆเลยตอนนั้นเนาะก็เป็นคลิปแรกเนาะกินส้มตำหนูเล็กก็บ่ได้ตั้งใจสิถ่ายหรอกเนาะคือคือหนูเล็กเคยได้บอกพี่ๆไปว่าตอนนั้นหนูเล็กก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิถ่ายแบบจริงจังเนาะแฟนหนูเล็กไอ้เต้าเราแอบถ่ายสิเนาะแล้วก็เออลองถ่ายเล่นๆบ่คิดบ่ฝันว่าแล้วสิเอามาลง YouTube อีหลีเนาะนั่นน่ะจากคลิปแรกก็อย่าโฟกัสที่ไมค์หนูเล็กเด้อเพราะว่าพังแล้วเนาะบ่ทันได้ซื้ออยู่ <laughs> โอเคเนาะคอมเมนต์ที่สองเนาะก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะกะอ่านบ่ออก <laughs> เอาสาวเล็กมาไทยครั้งแรกเมื่อไหร่ ครั้งแรกเมื่อไหร่ซะเนาะตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อไหร่ ตั้งแต่หนูเล็กอายุสิบ สิบหกปีเนาะสิบหกปีถ้าสิจำได้ก็ประมาณบ้านหนูเล็กก็จะไล่เป็นพศแบบฝรั่งเศสเนาะปีสองพันสิบสี่เนาะสองพันสิบสี่น่าจะแม่นสองพันสิบสี่เพราะว่าปีนี้วีซ่าหนูเล็กหนูเล็กเคยเบิ่งเนาะนั่นแหละจ้ะตอนถูกสาวสมือนี่แหละตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าแล้วเนาะน่าจะมาไทยโอเคเนาะหนูเล็กก็จะผ่านไปแบบรวดเร็วนิดนึง <laughs> เนาะกะไปต่อไปกันเลยเนาะจะเป็นภาษาอังกฤษอีกคือเก่าแต่ว่าวิเศษทั่วเนาะแล้วถามมาว่าสาวไรสาวลาวได้แฟนคนไทยอำเภอใดเนาะ อ่า หนูเล็ก ไอ้เต้าเราจะเป็นคนจังหวัดขอนแก่นเนาะอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนาะ ออกไปทางพูนพุ่นแหละ จะออกไปแบบว่า นอกเมืองในจักหน่อยเนาะบ่ได้อยู่ในตัวเมืองเด้อจ้ะเด้อ โอเคเนาะ กะ ประมาณนี้เนาะมันเดี๋ยวมันสิมีแบบ คลิป คำถามที่แบบพีคที่สุดพีคได้หลายแบบว่า อ่ะโอเคพี่กล้าถามหนูเล็กก็กล้าตอบแล้วก็หนูเล็กก็ตั้งใจว่าอยากสิบอกอยู่แล้วเนาะก็บ่ได้ ตั้งใจว่าสิปิดบังอีหยังเนาะ แล้วก็เอื้อยเฮาถามเขามาเนาะ สาวรัดเนาะถามเขามาว่า โดนบ่สิกลับเมื่ออยู่บ้าน โดนบ่หนูเล็กก็ ให้คำตอบบ่ทันใดเนาะอยากเมื่ออยู่เนาะอยากเมื่ออยู่แต่ทุกอย่างมันยังบ่ทันพร้อมเนาะก็อยากเมื่ออยู่อยากเมื่อเฮ็ดคลิปอยู่บ้านถ่ายคลิปอยู่บ้านหยังแต่เพราะว่าทุกอย่างมันก็บ่ทันพร้อมอีกอย่างหนึ่งอะ อ่ะคิดว่าโดนอะเพราะว่าส่วนหลายก็ใช้ชีวิตอยู่นี่หลายกว่าหาเงินอิหยังประมาณนี้เนาะ ก็ยังอีกโดนอยู่เนาะแล้วเอื้อยรัดแล้วเมื่อใดสิเมื่อ <laughs> เนาะ คือเขามาประเด็นสำคัญเลยเนาะ ประเด็นสำคัญเลย มีพี่คนหนึ่งที่ถามเขามา แต่ หนูเล็กกะ ที่บอกไปว่า อ่านบ่ออกเนาะเป็นภาษาอังกฤษ กะ ชื่อช่องว่ากดเนาะเป็นภาษาอังกฤษข้างล่างเดี๋ยวจังไดกะเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ <sighs> คำถามนี่เป็นแบบว่าโอเคกะถามกับกะตอบแล้วก็ตั้งใจว่าสิบอกอยู่แล้วว่าจังไดเนาะ เมื่อไหร่จะมีลูกเพิ่นว่า <laughs> เมื่อไหร่จะมีลูกเราอะอืมหลายคำถามเนาะ คำถามที่หนึ่งเมื่อไหร่จะมีลูกเราถามอะไรดิ คิดว่าจะมีลูกกี่คนเพิ่นน่ะอ๋อ คำถามที่สาม คิดว่าจะเลี้ยงเองหรือว่าส่งไปให้ปู่กับย่าเลี้ยงที่ขอนแก่นหรือส่งไปให้พ่อตาแม่ยายพ่อตาแม่ยายคือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะที่อยู่ อยู่ลาวเลี้ยงแล้วว่าเนาะ คำถามที่สี่ จดจดทะเบียนสมรสโอนสัญชาติเป็นคนไทยเสีย เท่าไหร่ต้องทำเอกสารอะไรบ้าง ถามตรงรอตอบตรงครับพะนะโอเคเนาะอ้ายกะถามมาโนเล็กกะกะตอบโนเล็กกะแบบ บ่ได้ตั้งใจสิปิดบังอยู่แล้วตั้งใจสิบอกอยู่แล้วแค่มันบ่ทันได้เพิ่งเวลา เอา โอเคเนาะ เอาจดทะเบียนก่อนเนาะ สำหรับหนูเล็กแล้วหนูเล็กกะบ่ทันได้จดทะเบียนเนาะพี่ๆบ่ทันได้จดทะเบียน แล้วก็คิดสิจดบ่ กะ คิดอยากอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้กะ เก็บเงินอยู่เพราะว่าจดทะเบียนน่ะมันน่ะใช้เงินหลายเนาะใช้เงินหลายอีหลีสำหรับ สัญชาติไทยกับลาวนี่จดทะเบียนกันนี่ก็ใช้เงินหลายเลยทีเดียวเนาะ หลายหมื่นน่ะ แล้วก็มันก็แล่นเอกสารค่อนข้างสิยากเนาะ สำหรับคนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับจดทะเบียนเนาะ กะสิมีช่องเอื้อยตูนเนาะน้องตูน Office น้องตูน Channel อิหยังนี่เนาะช่องเอื้อยตูนเฮาเนาะแล้วก็ได้เว้าเกี่ยวกับ จดทะเบียนมามา มาก่อนหน้านี้แล้วว่าให้ใส่เอกสารหยังแหน่เบิดเท่าใดสำหรับไทยลาวเนาะหนูเล็กก็บ่ค่อยบ่ค่อยรู้ปานใดก็ได้ฟังจากช่องเอื้อยเราสำหรับทุกคนที่อยากรู้ก็เข้าไปเบิ่งในช่องเอื้อยเราได้เนาะตอนนี้หนูเล็กก็บ่ทันได้จดเนาะพี่ๆก็เก็บเงินอยู่เพราะว่าใช้ แพงอยู่เนาะแพงอยู่สำหรับจดทะเบียนอีกอย่างหนึ่งอะมันแรงเอกสารยากทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต้องแปลเอกสารหยังหลายอย่างเนาะตามที่รู้มาคร่าวๆเนาะ โอเคเนาะ แล้วก็ คำถามแรกเลยโอเค จะมีลูกเมื่อไหร่ จะมี คิดว่าอยากจะมีลูกกี่คนอ่ะหนูเล็กตอบตรงนี้ก่อนว่าคิดว่า จะมีลูกกี่คน อืม คิดไว้นะ อยากจะมีจักสองคนเนาะเพราะว่าแบบว่า สองคนนี่แม้ว่ามันจะได้อ้ายน้องสิบ่ได้เหงาแล้วก็มีอิหยังก็สิได้พึ่งพากันได้เนาะเวลาเขาโตไปแบบว่ามีปัญหาหยังเขาก็สิได้แบบ สามารถแบบว่า อ่าอย่างน้อยก็ยังมีเอื้อยมีน้องที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้กันซึ่งกันและกันโดยส่วนตัวหนูเล็กเองเนาะหนูเล็กมีเอื้อยมีน้องเนาะเวลาเรามีเรื่องร้อนใจทุกข์ใจเราก็สิแบบ อ่ามีน้องมีเอื้อยแหละปรึกษาเขาสิบ่ได้แบบว่า มีอิหยังสิบ่ได้แบบเก็บไว้คิดคนเดียวหยังประมาณนี้อย่างน้อยก็ยังมีเอื้อยมีน้องเนาะโอเค อยากมีจักสองคนเนาะ <laughs> จะมีลูกเมื่อไหร่ กะอันนี้หนูเล็กกะ ถามตรงกับบอกตรงเนาะหนูเล็กอะ มีลูกแล้วเนาะทุกคน หนูเล็กมีลูกแล้ว เป็นลูกชายเนาะมีลูกชายหนึ่งคนแล้วหนูเล็กก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิปิดบังใดใดๆเด้อแค่บ่ทันได้ถึงเวลาหนูเล็กก็ อาจจะแบบว่าอยากจะเฮ็ดคลิปอยู่เนาะเกี่ยวกับแบบว่าเปิดตัวจั่งซี้เนาะแต่ก็ อ่ะได้โอกาสพอดีจั่งซี้นะพี่ๆทางพม่าหนูเล็กก็ได้แบบว่าจะบอกจั่งซี้เนาะโอเคเนาะก็มีลูกชายหนึ่งคนแล้วเนาะก็ถ้าคลิปต่อไปก็เดี๋ยวหนูเล็กก็อาจสิแบบว่าเปิดตัวลูกชายเนาะถ้าผู้ใด อยากเห็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูเล็กเนาะ ลูกชายก็ตอนนี้ก็อายุอยู่ที่ ขวบห้าเดือนแล้วเนาะ <laughs> โอเคเนาะถ้าคลิปหน้าหนูเล็กก็สิ เฮ็ดคลิป เปิดตัวลูกชายให้เบิ่งเนาะรอเบิ่งเด้อ กะกดไลค์กดแชร์เฟซนี้นำเนาะ คลิปนี้นำ คิดว่าจะเลี้ยงเองหรือว่าส่งไปให้ปู่กับย่าเลี้ยงที่ขอนแก่น ตอนนี้หนูเล็กกะ เลี้ยงอยู่กรุงเทพเนาะเพราะว่า ลูกอ่ะก็ได้สัญชาติไทยเนาะก็ คิดว่านะ คิดว่าสิ เลี้ยงอยู่พี้เนาะเพราะว่า มันก็มีหยังหลายอย่างเนาะที่แบบว่าอธิบายยากคือกัน ลูกอีกอย่างลูกหนูเล็กก็ได้สัญชาติไทยเนาะแล้วก็คิดเห็นอนาคตของเขา การที่แบบว่ามามาเรียนอยู่พี้อาจสิมีอิหยังที่แบบว่าบ่แม่นว่าบ้านเราบ่ดีเนาะลูกก็ได้สัญชาติไทยอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้เขาเรียนอยู่พี้เนาะหนูเล็กก็สิได้แบบว่าอยู่ใกล้ลูกตลอดสิบ่ได้คิดฮอดเขาจั่งซี้เนาะคิดว่าสิให้ปู่กับย่าเลี้ยงบ่ปู่กับย่าก็อยู่กรุงเทพนำกันเนาะเลี้ยงอยู่นี่เลิกงานมาหนูเล็กก็เห็นหน้าลูกซุมื้อเนาะคิดว่าถ้าไปเรียนอาจสิไปเรียนอยู่ขอนแก่นเนาะเรียนอยู่ขอนแก่นแล้วก็คันเทื่อมื้อแบบว่ามีโอกาสมื้อใดได้กลับก็พาไปยามพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่บ้านจั่งซี้เนาะทุกคนเนาะก็ถ้าช่วงที่แบบว่าให้เขาใหญ่กว่านี้จักหน่อยหนูเล็กอาจสิแบบว่า แบ่งกันเลี้ยงนะทุกคนเพราะว่าก็หนูเล็กก็ปู่กับย่าก็มีลูกชายผู้เดียวเนาะมีลูกชายผู้เดียวไอ้เต้านี่ก็เป็นลูกชายเดียว แล้วก็พ่อกับแม่ของไอ้เต้านี่เลาก็อายุหลายแล้ว เพิ่นก็มีหลานคนแรกเพิ่นก็สิหวงเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เห่อหลานแรงเนาะรักหลานแรงจั่งซี้ทั้งพ่อทั้งแม่หนูเล็กก็แบบก็คิดฮอดรักแรงคือกันเนาะแต่ก็แบบพอพ่อกับแม่ก็คิดฮอดอยู่จั่งซี้เนาะถ้าว่ามีโอกาสกลับไปก็สิให้เขาใหญ่กว่านี้หนูเล็กก็สิเอาไปให้พ่อกับแม่ เปลี่ยนกันเลี้ยงนะเนาะ <laughs> ผลัดเปลี่ยนกันไปซี้เนาะโอเคเนาะก็อย่าดราม่าเด้อทุกคนหนูเล็กก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิปิดบังอิหยังเลยเนาะก็สิบอกอยู่แต่แค่มันยังบ่ทันได้ถึงเวลาเนาะโอเคกะประมาณนี้เนาะทุกคน <laughs> จบไปแล้วเนาะสำหรับคำถาม ที่พี่ๆถามเข้ามานั่นเองเนาะกะบางคนอาจสิบ่รู้เกี่ยวกับหนูเล็กกะเนาะเขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะสิบ่ได้พลาดเนาะโอเคเนาะหนูเล็กก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปคลิปหน้าเนาะอาจสิแบบมีพิเศษพิเศษกว่านี้ อาจสิแบบเปิดโตลูกชายสำหรับคนที่อยากเห็นก็รอชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นำเนาะกดติดตามกด Subscribe ให้หนูเล็กนำบอกกับบ่ถึงแล้วตอนนี้โอเคเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโอเคบ๊ายบายสำบายดี